อ่ะแมนซิตี้ก็ปิดดีลแล้วก็มีขายออกไป
ครับ เออ มาเตอุส นูเนสก็จะถือว่าเป็นดีลที่ฉลาดนะ
เออ ฉลาดดิ
เออนะครับผมอ่ะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
เก่งมากอ่ะ ครับ
ก็เจ้าเดิมครับฟาบริซิโอโรมาโนผมให้คำนิยามของเขาว่าเป็นนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะชื่อดัง
อืม ใครโรมาโน่อ่ะ
ฟาบริซิโอโรมาโนเออ
โหเทพเทพ
ไม่ไม่ไม่ต้องเทียร์อะไรทั้งนั้นนะครับเอาเป็นว่าเขามีชื่อแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับออกมารายงานว่าเรือใบสีฟ้าบรรลุข้อตกลงกับวูฟแฮมตันคู่แข่งร่วมลีกเรียบร้อยแล้วนะครับในการคว้าตัว
อืม ก็เอเจนต์เยอะมาก ครับ เท่าไหร่ละห้าห้าสิบป่ะ
มาเตอุส นูเนสในในสคริปต์บอกว่า สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
ล้านสองแสนปอนด์
ครับผม
อ่านะครับเป็นค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้ส่วนเงื่อนไขว่าจะรวม add-on อีกเท่าไหร่หรือว่าเงื่อนไขว่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะเซ็นสัญญากันนานขนาดไหน
อืม ครับ
ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ยังไม่มีออกมาอันนี้เป็นรายงานว่าปิดดีลด้วยค่าตัว สี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์นะครับ
ครับ
ก็ดึงมาแทนที่ของเควินเดอบรอยที่
เจ็บไง
เมื่อวานมีภาพเขาไปดูลีก
ใช่
เบลเยียมใช่ไหมที่ใส่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะประคองไม้เท้าไป
ใช่ ครับ
เออประคองไม้เท้าไปดูบอลนะครับก็
อืม
น่าจะเอามาทดแทนในช่วงที่เดอบรอยเจ็บอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ดีลนี้เนี่ยเขายังบอกด้วยนะครับว่าต้องเสียทอมมี่ดอยกองกลางดาวรุ่งไปให้วูฟใช้งานจนจบฤดูกาลด้วยยืมตัวไป
อ๋อ มีสลับนะฮะ อื
พ่วงกับออปชั่นซื้อขาดห้าล้านปอนด์แล้วก็ส่วนแบ่งจากการขายนักเตะในอนาคตด้วยอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นดีลที่ก็คุ้มนะ
ม อืม อืม อืม
เพราะว่านักเตะก็ทำผลงานได้ดีกับวูฟคือก็คืออยู่ในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วแหละ
ใช่ครับ ฟิต
อืม
เทคนิคดี แข็งแรงมาก
ใช่ อ่านะครับ
แล้วมาอยู่กับเป๊ปเนี่ยมันก็การันตีอะไรได้หลายอย่าง
อ่า
คือ
คือพัฒนาขึ้นแน่แหละ
คือดีลโควาซิชอ่ะเป็นดีลแบบตอนนั้นไม่กล้าควักตังค์ไง
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
เออ มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ว่านูเนสนี่คือซื้อเพื่ออนาคต
ใช่เอามาสำรองเพราะว่านูเนสเองก็เพิ่งจะ ยี่สิบห้า
ครับ
นะครับ
พลังเหลือล้นมาก
เขาย้ายจาก Sporting Lisbon มาอยู่กับวูฟเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วค่าตัว สามสิบแปด ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาทเล่นไป สี่สิบ นัดทำหนึ่งประตูปีเดียวทำกำไรให้วูฟสิบ ล้านปอนด์
ใช่ ผมว่าการซื้อตัวครั้งนี้มันมันตรงกับคำพูดของเนมันยาวิดิชมากเลยนะ
ไม่ธรรมดา อืม
ที่เขาเคยให้สัมภาษณ์กับริโอเฟอร์ดินานด์ว่าคุณลองสังเกตการซื้อตัวของเป๊ปฤดูกาลแรกที่เขาเข้ามากับซีซั่นหลังๆต่างกันเยอะมาก คือปีแรกที่เป๊ปมาคุมพรีเมียร์ลีกซื้อนักเตะพวกทักษะ
อ่า
พวกแพรวๆ skill สูงแต่หลังจากนั้นเขารู้เลยว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกนี้ไม่รอด
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ต้องซื้อพวกพลังเยอะ แรงมหาศาลแรงม้าเนี่ยพวกนี้ทั้งนี้
อืมต้อง
พวกนี้ทั้งนั้นเลยหรือเปล่า
สายพลังมาหน่อย
เออสายพลังอ่ะ
สายพลังพร้อมทำตามแท็กติก
เออ